ทำไมครับ ฮะ ทำไมลูก เรียกแม่ทำไม สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ บุญมีสวัสดีครับ เออ เออ เข้ามาขายของลูก รถเข้ามาขายของ รถพุ่มพวงมาขายของผ่านหน้าบ้านได้เฉย เออ อยากคุยเหรอ บุญมีอยากคุยเหรอลูก เออ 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 จะคุยอะไร มีเมื่อกี้เห็นงีบ งีบหลับไปนิดนึงนะคะ งีบหลับไปนิดนึง แต่เวลาเขาหลับเขาก็จะตาก็จะไม่ ไม่หลับสนิทนะคะ เหมือนตอนสตูนยังเด็กแหละเนาะ ไม่หลับสนิท แล้วตอนนี้บุญมีอยากคุยเหรอลูก ครับ ครับสิ อื้อได้ยังไง ครับ เออ ครับสิลูก ครับ ครับก่อน จะอื้อได้ยังไง ครับสิ ครับ เออ เอาน้ำให้กินนะคะ เออ เออ แม่กิ่งก็จะป้อนน้ำน้องเรื่อยๆนะคะ ป้อนน้ำน้องเรื่อยๆ เออ อยากคุยเหรอลูก อยากคุย บางทีก็บิดขี้เกียจนะคะ บางทีก็บิดขี้เกียจ แล้วก็แต่งตัว ช่วงนี้รู้สึกว่าแต่งตัวเก่งขึ้นค่ะ อยากรอเหรอลูก ฮะ อาบุญมีอยากรอใช่ไหม อืม แม่ลูบหัวให้นะ ชอบ ชอบลูบหัวลูบคาง อยากให้แม่ลูบหัวให้เหรอลูก ฮะ อยากให้ลูบหัวให้ครับ นอนอยู่ในห้องทำงานของแม่นะคะ ในห้องนี้จะไม่ร้อนนะคะ เพราะว่าแม่กิ่งเปิดแอร์เนาะ เปิดทั้งแอร์ทั้งพัดลมเลยค่ะ แล้วก็เด็กๆในบ้านก็ไม่ร้อนค่ะ เพราะว่าเปิดพัดลมไอเย็นให้เหมือนกัน ทั้งพัดลมแล้วก็พัดลมไอเย็นให้เหมือนกันค่ะ เออ อะทำไมล่ะ หนูว่าสบายกว่าใครเลยนะ เออ เออ แม่อยู่ไหนหนูก็ต้องอยู่ด้วยอ่ะ นอนก็ต้องนอนกับแม่ แม่อยู่ห้องทำงานก็ต้องมาอยู่กับแม่ ใช่ไหม ใช่ไหม เออ เออครับสิลูกครับ ครับ ดูแลกันไปนะคะ ดูแลกันไปเนาะ เขาก็มีแต่เราชีวิตชีวิตหนึ่งค่ะ ได้มาพบเจอกันแล้วก็ต้องดูแลกันไป เพราะว่าเขาอุตส่าห์สู้มาจน จนรอรอให้ถึงมือเราค่ะ ก็ถือว่าเขาสู้มาสุดๆแล้ว อือ เออจะคุยอะไรอะลูก ฮะ อยากคุยอะไร แต่อื้ออื้อนะคะ พาไปหาหมอก็อื้อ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  เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอาไหมลุกมา ลุกมาแต่งตัวเร็ว เร็วเร็ว เออลุกมา ลุกมา เร็วลุกเร็ว งับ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  น้ำแม่กิ่งจะไม่ป้อนทีละเยอะนะคะค่อยๆป้อนเขาทีละประมาณสองสามสลิงเอา แค่นั้นก็พอค่ะ แต่ป้อนเรื่อยๆ อยากคุยเหมือนอยากคุย เฮ้ ตาโตเชียวค่ะ ตากลมโต